โอเคครับหัวข้อคืออะไรอะ
Where do you rank for emotional
หัวข้อก็คือ เจ็ดสิ่ง เจ็ดสิ่งที่คนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ หรือ ถ้าคนไทยก็จะเรียกว่าแบบ EQ สูง
อืม
เลือกที่จะหลีกเลี่ยง
อ่าโอเคโอเคครับ
โอเค เริ่มเลย
Intelligence? Perhaps you exhibit some or all of these traits.
เขาบางทีคุณอาจจะแสดงออก ลักษณะพฤติกรรมเหล่านี้ไม่บางส่วนก็ทั้งหมด
Find out with 7 things emotionally intelligent people avoid.
แล้วก็มาดูกันว่า7อย่างนี้มีอะไรบ้าง
อืม
Number 1, they don't allow others to control their emotions.
ข้อแรกเลยเขาจะไม่ยอมให้คนอื่นเนี่ยมา ควบคุมอารมณ์ของเขาแทนตัวเขาเอง
อืม อืม
People with high emotional intelligence, while very sensitive to others' thoughts and feelings, are
เขาว่าคนที่แบบ มีความฉลาดทางอารมณ์สูงเนี่ย เขาเรียกว่าแบบถึงแม้ว่าจะอ่อนไหวหรือว่าแบบ อ่อนไหวต่อความรู้สึกและ ความคิดของคนอื่น แต่ ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ มีการระวังตัว
actively aware of their own state of mind.
หมายถึงระวังตัวที่หมายถึงระวังตัวทางด้านอารมณ์จิตใจที่แบบ ว่าแบบเขาควรจะมีอารมณ์แบบนี้นะ
อืม
Maintaining awareness of their feelings and of those around them at
แล้วก็แบบมีความรู้ตัวอยู่ตลอดว่าอารมณ์ของตัวเองและอารมณ์ของคนอื่นเนี่ยเป็นยังไงในเวลานั้นแล้วก็ทำอยู่เนี่ยตลอดเวลา
all times. They don't let other people change their state of mind. They think positively,
เขาเนี่ยไม่ให้คนอื่นเข้ามาควบคุมอารมณ์ของตัวเองเพราะว่าพวกเขาเนี่ยคิดบวกอยู่เสมอ โดยที่ไม่สนใจว่ามันจะ มีความตึงเครียดมากแค่ไหน
regardless of any pressure they are under. Emotionally strong individuals have a resiliency about them.
ก็คือคนที่ มีความฉลาดทางอารมณ์พวกนี้เขาจะแบบ มีความยืดหยุ่นในตัวเองก็คือเหมือนแบบ ก็คือปรับได้อ่ะ
อืม
And bounce back quickly from betrayal,
แล้วก็สามารถที่จะแบบกลับมาเด้งกลับมาอยู่จุดเดิมได้ไม่ว่าจะแบบทั้งโดนหักหลัง
rejection, and negativity in general.
หรือว่าโดนทิ้งโดนปฏิเสธหรือว่า มีอะไรในแง่ลบที่เข้ามากระทบแบบทั่วๆไป
They know that allowing negative thoughts to consume them will only extend the process of
เพราะเขาคิดว่าการที่แบบ การที่ให้อารมณ์ลบเข้ามา ครอบงำตัวเขาเนี่ยมันเป็นผลเสียที่จะแบบทำให้การ ไปต่อเนี่ยการเดินไปต่อ ก็คือการทิ้งอารมณ์ที่ไม่ดีไว้ข้างหลังเนี่ยมันเป็นไปได้ยากขึ้น
moving on. Number two, they don't waste energy on unnecessary conflict.
ข้อ2พวกเขาไม่เสียเวลาไปกับ ความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น
Emotionally intelligent people know that emotions are energy. They only
เพราะว่าคนที่มี EQ สูงเนี่ยเขาเข้าใจว่าการที่มันทะเลาะหรือว่าเถียงกันเนี่ยมันใช้พลังงานนะ มาก
get into heated discussions as a last resort. When a
พวกเขาเนี่ยจะเข้าสู่การทะเลาะกันที่แบบรุนแรงแล้วก็แบบ ร้อนรนมากขึ้นเลยเมื่อการอธิบาย ด้วยเหตุผลที่หนักแน่นเนี่ยไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจว่าแบบเขากำลังจะสื่ออะไร
Strong explanation is necessary to explain their position or to change the course of what is taking place around them.
หรือว่าแบบเพื่อที่จะไว้ใช้อธิบายว่าแบบเหตุผลเขาคืออะไรหรือว่าแบบเพื่อที่จะให้คนเนี่ยเปลี่ยนความคิดมาเชื่อเขา
They avoid pointless conflict, preferring to speak to people in a direct
เขาเนี่ยเลือกที่จะแบบอยู่ในความขัดแย้งที่มันจับจุดได้ที่มันไม่ใช่แบบขัดแย้งอะไปเรื่อยแบบหาจุดจบไม่ได้แล้วก็แบบเลือกที่จะพูดไป ในแบบ
ตรง
ทางตรง
and calm manner when
และสุภาพแบบ สงบด้วยก็คือเหมือนแบบไม่หัวร้อนแล้วก็เมื่อพูดถึงในประเด็นที่มันสำคัญ
discussing important issues or resolving disputes. They know it's
ซึ่งเขาเรียกว่าแบบรวมนอกจากการแก้ปัญหาเนี่ยก็รวมไปถึงการที่แบบ หาทางออกของปัญหาแล้วก็ มันแล้วพวกเขาก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบสำคัญยิ่ง
more important to invest that energy into a solution.
และเขาเนี่ยยอมที่ให้ความสำคัญกับการใช้พลังงานไปเพื่อเป็นการแก้ปัญหา มากกว่าการที่จะมานั่งถกเกี่ยวกับปัญหาหรือว่าความขัดแย้งที่หาทางออกไม่ได้
อืม อืม
Number three, they do not gossip. People with
ข้อ3พวกนี้เขาจะไม่นินทาซุบซิบหรือว่า พูดอะไรลับหลังกัน
อืม
High emotional intelligence understand how harmful gossip can be.
เพราะพวกเขาเนี่ยรู้ว่าการที่ มีการนินทาอะไรแบบเนี้ยมันโอ้โหส่งผล ร้ายตามมามาก
ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงนะ
Nothing
อือฮึใช่
ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงนะผู้หญิงชอบเขาชอบพูดเขาชอบพูดแล้วผู้ชายชอบทำมากกว่าผู้ชายชอบ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ทำไม่ชอบพูดมาก
อือฮึ
นี่ทั่วไปนะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ ก็เห็นอยู่ว่า แล้วพี่มีหลักฐานนะเลยว่า ในอเมริกาตอนนี้70 ถึง 80% ตอนนี้อะ ผู้หญิง 70-80% ตอนนี้
อือฮึ
เป็นผู้หญิงอ่ะมันจะอ่าที่อ่าคนที่เรียนจิตวิทยาเป็นผู้หญิงกันแปดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า อ่าฮะ
นะแล้วจิตวิทยามันช่วยมันเกี่ยวกับช่วยคนไงแบบว่า
เข้าใจคน
เข้าใจคนแล้วพูดกับคนว่าปัญหาคืออะไรคืออะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละมันเกี่ยวกับพูดความพูดมากในงานเนี้ย
อือฮึ อือฮึ
นี่คือช่วยมัน it proves แปลว่าอะไรนะ
มันพิสูจน์
มันพิสูจน์ได้เลยว่า ผู้หญิงชอบพูดมากกว่าทำ
อือฮึ
เออเพราะว่า มันมีหลักฐานพิสูจน์ได้แล้วว่า ผู้หญิง ไปศึกษา70%ไปศึกษา จิตวิทยามากกว่าผู้ชายโอเคครับ
อือฮึ
โอเคไปต่อ
โอเค
Good can come from it. They
แล้วพ่อก็รู้ว่าการที่แบบไปนินทาเนี่ยมันไม่ได้อะไรเป็นบวกหรือว่าได้อะไรที่มันแบบเป็นชิ้นเป็นอันกลับมา
still enjoy discussing the dynamics of the relationships they are surrounded by
เพราะพวกเขาเนี่ยยังคงรู้สึกโอเคที่จะแบบหรือว่าแบบรู้สึกดีที่จะแบบ มีการสนทนาแบบตรงๆเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ที่แบบพวกเขามีอยู่หรือว่ารอบคนรอบๆตัวเขา
as to understand the thought processes of their peers and
เพื่อที่จะได้แบบเข้าใจ วิธีหรือกระบวนความคิดของคู่ของเขาคู่หมายถึงแบบที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะแบบเพื่อนหรือครอบครัวอะไรก็ตามคือเขาเลือกที่จะแบบ เข้าใจในแบบ คนอื่นอ่ะเข้าใจคนอื่นมากขึ้น
how they can in turn contribute constructively.
และก็ เพื่อที่เขาเรียกว่าพอเขารู้เนี่ยเขาก็จะได้ ให้กลับคืนหมายถึงว่าแบบ ให้เขาเรียกว่า เป็นการตอบแทนคนอื่นน่ะอย่างสร้างสรรค์ก็คือในทางที่แบบเป็นประโยชน์ด้วยเป็นประโยชน์ต่อเขา
อืม
People that only seem to discuss destructive or petty matters will be avoided.
โดยพวกเขาเนี่ยเลือกที่จะหลีกเลี่ยงคนที่แบบคุยแต่เรื่องที่มันแบบไร้ประโยชน์หรือว่าแบบไร้สาระแล้วก็แบบนั่นเองก็คือแบบเพราะว่ามันไม่ช่วยอะไรมันไม่ได้สร้างสรรค์อะไร
Emotionally intelligent people simply don't have the energy for toxic conversation.
แล้วก็พวกเขาเนี่ยไม่ได้แบบมีพลังงานมากหรือว่าเขาไม่คิดที่ใช้พลังงานเนี่ยไปกับการที่จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับมาคุยในเรื่องที่มันแบบเขาเรียกว่าแบบ
ลบ
ใช่เป็นพิษหรือว่าแบบเป็นเรื่องที่แบบทำให้แบบเป็นลบต่อจิตใจใช่
มีแต่ลบลบ อืม
Or superficial connections with people.
หรือว่าเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวกับเขาเรียกว่าแบบเป็นเรื่องที่แบบผิวเผินหรือว่าแบบเรื่องที่ไม่สำคัญของคนอื่นนะคือแบบเป็นเรื่องที่แบบ
อืม
เล็กๆน้อยๆอะไรแบบเนี้ย
Number four, they don't give in to peer pressure. Fierce
และอย่างที่สี่คือเขาไม่กดดันคู่สนทนาของเขาคือแบบเขาไม่ได้แบบต้องไปใส่แรงกดดันหรือว่าอะไรพวกนี้ให้แบบคนที่เขากำลังคุยอยู่ด้วย
อืม
independence is a common trait among the emotionally intelligent. Fierce independence is a common trait among the emotionally
ก็คือเขาตั้งใจว่าการที่เป็นอิสระเนี่ยหมายถึงว่าการเป็นที่เวลาแบบเราพูดคุยกันอย่างอิสระเนี่ยมันแบบที่มันเขาเรียกว่ามันแบบเหมือนแบบถ้าเราคุยกันด้วยความแบบป่าเถื่อนหรือว่าแบบด้วยความดุร้ายแบบคุยแบบไม่ดีต่อกันอ่ะ
intelligent. They will not do something just because everyone else is, often going against the grain.
ซึ่งมันหมายถึงว่าแบบเขาจะไม่ยอมทำตามคนอื่นที่แบบไม่เห็นด้วยกับเขาอะไรแบบเนี้ยเขาก็แบบเขาก็
อืม
จะมีแนวทางของตัวเองเหมือนกัน
They tend to look objectively at what the majority does and make their own decision
เพราะว่าเวลาเขาเรียกว่าแบบเขาเพราะเขาเลือกที่จะทำในสิ่งที่คนส่วนมากทำแต่เขาไม่ทำตามเฉยๆนะเขาเลือกที่จะตัดสินใจในทางของเขาเองว่าเขาจะทำยังไงดีต่อ
อืม
on whether it's beneficial for them and then carve their own path. Number
โดยที่เขาเลือกที่จะหาทางที่มันดีสำหรับเขาแล้วก็แบบเขาเนี่ยก็จะได้ประโยชน์กับมันด้วย
Five, they don't seek approval. If the emotionally intelligent
ก็คืออย่างที่ห้าเนี่ยพวกเขาไม่ได้ต้องการ ไม่ได้ต้องไปถามความยินยอมจากใครหรือว่าแบบไปถามคนนั้นคนนี้ว่าแบบโอเคไหม
wants,
ก็
they go
ขอเสริมหน่อย
อือหือ
ก็ที่เราคุยกันเมื่อก่อนนะว่า approve ว่า เรา ถ้า เราก็ ขอให้แบบว่าเรา happy แล้วไม่ใช่แบบ เออ ไม่ใช่แบบแฟน happy แล้วเรา happy อย่างเงี้ย
อือหือ
ใจไหมครับ
อือหือเข้าใจอะ
ว่าแบบว่าให้แบบว่าไม่ใช่แบบ แฟน happy แล้ว แฟนโอเคแล้วเรา happy แบบว่าให้เราเป็น happy ไม่ใช่แบบว่า
อืม
ไม่ใช่ขอเธอ ว่าเรา happy ได้ไหม
อือหือ
อะไรอย่างเงี้ยแหละ ไม่ต้องขออนุญาตเนี่ยจบครับไปต่อ
อ่ะ
after it without feeling the need to consult others.
ก็คือพวกเขาเนี่ยไม่รู้สึกว่าแบบมันจำเป็นที่จะต้อง ที่จะต้องไปถามหรือว่า เขาเรียกว่าเหมือนแบบซักถามคนอื่น
They validate themselves so they don't require others to do
เพราะพวกเขาเนี่ยเติมเต็มตัวเขาเอง แล้วก็แบบไม่ได้คาดหวังให้คนอื่นเนี่ยที่จะต้องมาทำอะไรเพื่อเขา
it for them. While they respectfully listen to other people's opinions,
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถึงเขาจะไม่ได้ถามใครหรือว่า ยังไงแบบเนี้ยแต่เขาก็ยังจะฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะด้วยความเคารพอยู่ดี
they don't let others' views form the basis for their life decisions.
เขาไม่ได้เหมือนแบบเขาไม่ได้ให้ความคิดของคนอื่นเนี่ยมาแบบกำหนดชีวิตของเขา
อืม
They know that as long as they approve themselves, they can achieve whatever they desire.
เพราะว่าเขารู้ว่าถ้าเขาประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเขาเองเนี่ยเขาก็จะแบบ คือแบบประสบความสำเร็จอะเพราะเขารู้ว่าแบบ พอประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็อยากจะทำอะไรก็ได้ที่มันประสบความสำเร็จตามที่เขาต้องการ
อืม
Number six, they can say no.
และอย่างที่หกพวกเขารู้จักที่จะปฏิเสธ
Their boundaries are well defined and they are not afraid to say no in
เพราะพวกเขาเนี่ยมีขอบเขตที่ชัดเจนมากแล้วก็แบบเขา มีความกล้าแล้วก็แบบรู้จักที่จะปฏิเสธ
the face of a request if they know that it will not serve them well.
โดยพวกเขาเนี่ยกล้าที่จะปฏิเสธเพราะว่าแบบถ้ามีใครมาถามอะไรที่แบบเขารู้สึกว่า แบบ มีความช่วยเหลือแล้วเขาไม่สามารถที่จะช่วยเขาได้แบบอย่างเต็มที่
อืม
Seen as rude by others who normally
ซึ่งคนส่วนใหญ่หรือว่าบางคนอาจจะมองว่าการปฏิเสธเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบ ไม่สุภาพหรือว่าไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง
อืม
associate with more feeble-minded individuals. As a
ซึ่งบางคนซึ่งคนที่เคียวเนี่ยก็คือเหมือนเขาแบบเป็นคนที่เข้าสังคมอยู่ตลอดเวลาหรือว่าแบบอยู่ในสังคมที่แบบต้องมีการช่วยเหลืออะไรแบบเนี้ยการที่มันดูปฏิเสธไปมันก็เหมือนแบบดูแบบ ดูไม่ดี <laughs> อะไรแบบนี้
result, those with high emotional intelligence tend to have less friends, but the friends that remain
ซึ่งผลที่ตามมาคือเพื่อนของคนเหล่านี้ จะน้อยนะแต่ว่า ในที่สุดแล้วเนี่ยเพื่อนที่ยังเหลืออยู่กับเขาเนี่ย
are of high value.
เป็นคนที่เป็นเพื่อนที่มีคุณภาพมากเลยทีเดียว
อืม
7. They don't dismiss people's concerns lightly.
อันดับที่7พวกเขาไม่ทิ้ง ความคาดหวังหรือว่า คำติเตียนหรือว่าเหมือนแบบ ความกังวลของผู้อื่นแบบจางหายก็คือเขายังสนใจในแบบความกังวลหรือว่าภาระ หรือธุระของคนอื่นอยู่
They have a deep understanding of how others feel and try to put themselves in their shoes.
พวกเขาเข้าใจดีว่าคนอื่นเนี่ยรู้สึกยังไง และก็พยายามที่จะ เอาใจ เราเนี่ยไปใส่ใจเขาก็คือแบบ เขาเรียกว่าแบบ เป็นการเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นแล้วพยายามที่จะเข้าใจอย่างถึงที่สุด
People with high emotional intelligence don't disregard how others feel. On the contrary,
พวกเขาเนี่ยไม่ใช่แบบทิ้งขว้างความรู้สึกคนอื่นนะคือเขาแบบเขาเข้าใจดีเลยว่าแบบคนอื่นเนี่ยรู้สึกยังไง
อืม
they actually want to decipher the feelings of others
แต่ในทางตรงกันข้ามเนี่ยพวกเขานี่อยากจะแบบ ที่ถอดรหัสหรือว่าพยายามที่จะแบบ นอกจากถอดรหัสแล้วก็คือเหมือนแบบก็คือการที่จะเปิด แล้วก็เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นที่แท้จริง
because they have such a compassion for them. They want to understand
เพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีความ เป็นห่วงแบบคนอื่นด้วยว่าแบบ เห็นอกเห็นใจในตัวคนอื่น แล้วพวกเขาก็พยายามที่อยากจะเข้าใจด้วย
their feelings on a deeper level, their
ก็คือเหมือนแบบเขาต้องการจะเข้าใจไปในแบบลงลึกลงไปเลยในเรื่องของแบบ อารมณ์แล้วก็ในด้านจิตใจด้วย
psychology, so that they can offer tailor-made advice
ซึ่งเขาจะได้สามารถให้คำปรึกษ
อืม
าที่แบบ ที่แบบมันไม่ใช่คำปรึกษาที่มันแบบ copy and paste หรือว่าแบบเขาเรียกว่าแบบ copy วางกันมาคือแบบเป็นคำปรึกษาที่
ครับวิทยา
ออกมาจากใจจริงๆอ่ะคือแบบตรงประเด็นอ่ะ
อ๋อเหรออ๋อไม่ใช่แบบ
The bigger picture.
เขาบอกว่า จิตวิทยาไม่ใช่เหรอ psychology
อ่าใช่ก็คือหมายถึงว่า อ๋อ psychology ก็คือหมายถึงแบบในใช่ในเรื่องจิตวิทยาแล้วก็หมายถึงเรื่องของจิตใจด้วยของคนอ่ะอือฮึ
อืมโอเค
ด้วย แล้วก็เขาจะให้คำปรึกษาในแบบที่มันแบบตรงประเด็นแล้วก็แบบแต่เป็นการมองในภาพใหญ่ด้วยในภาพรวม
อืม
Picture. Emotionally intelligent people's actions are always driven by compassion.
และก็ทุกๆการกระทำของคนเหล่านี้คือ ขับเคลื่อนด้วยความเห็นอกเห็นใจหรือว่าความ มีความรู้สึกเหมือนแบบเป็นความรู้สึกที่แบบ เป็นความกรุณานั่นเอง
Meaning they always make a great contribution to the people around them.
ก็คือเขาเนี่ยเป็นผู้ให้ อะไรกับผู้อื่นและสังคม อยู่มากนั่นเอง
อืม
If you resonate with one or all of these traits, share this story so the knowledge
เขาเรียกว่าแบบ ถ้าคุณมีลักษณะหรือว่าแบบมีลักษณะนิสัยเหมือนกับที่อยู่ในคลิปนี้7อย่างหรือว่าเหมือนแบบ มีลักษณะทั้งหมดเนี่ยก็คือแบบ ให้ก็ให้บอกให้โลกรู้นั่นแหละ
of emotional intelligence can be understood. Together, we
เพื่อที่ คนอื่นเนี่ยจะได้เข้าใจว่าคนที่เขามีความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยเป็นยังไง
อืม
can make the world a better place.
เพื่อที่ให้โลกของเราดีขึ้น
อืม โอเคครับ
โอเค
แล้ว สรุปเลย1 ถึง 7คืออะไรนะ
ก็คือ เขาก็จะพูดถึงเรื่องของ7อย่างเนาะที่คนที่มีความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยเขาเลือกที่จะทำ ก็
อืม
มัน เริ่มที่อย่างแรกเลยนั่นเอง
คือ
อย่างแรก
One, they don't allow others to control their emotions.
อย่างแรกก็คือการที่เขาไม่ให้คนอื่นเข้ามาควบคุมอารมณ์ของตัวเองเพราะว่าแบบ ไม่งั้นอ่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบประสาทเสียมากหรือว่าแบบ การที่คนอื่นเนี่ยเข้ามามีผลต่ออารมณ์เราเนี่ยแล้วมันแบบ มันกลายเหมือนการควบคุมเราแล้วแบบ
อืม
มันส่วนใหญ่แล้วมันจะนำพาไปในทางลบมากกว่าทางบวก ด้วย
เออขอเสริมได้ว่านี่อันนี้เหมือนคล้ายเหมือน มันเหมือนคล้องจองเหมือนผู้หญิงเลย
อ่า
เออมันเหมือนว่า อะไรสักอย่างมัน อะไรของ อธิบายยังไงเนี่ย แต่มันความอารมณ์มันเหมือนผู้หญิงเลยว่า ถ้าทำให้ถ้าทำให้ แฟนคนนี้ happy ไม่ได้เราก็ happy ไม่ได้
อือฮึ
หรือว่า หรือว่า แต่ว่า อ้อนแต่ว่า ให้แฟนบังเหมือนว่าให้แฟนบังคับเราทุกอย่างแล้วมันทำให้เรา
อืม มีความสุข
โดนกดดัน
อือฮึ
ไม่มีความสุขเพราะว่ามัน แบบว่าหรือว่าแฟนแบบว่าทำให้แบบ อิจฉาว่าเรามีความสุขแล้วเขาไม่มีความสุขก็เลยทำให้เราไม่เขาก็เลยทำ แผน ให้เราไม่มีความสุขด้วยอะไรเงี้ย
อือฮึ
ก็
ใช่
ไม่รู้ว่าพูดเข้าใจอะไรไหมแต่ก็แค่นั้นแหละ
อะ พอเข้าใจ งงบ้างเลยอะเข้าใจคือเข้าใจว่าแบบเพราะว่าแบบผมเข้าใจว่าแบบก็คือแบบถ้าเราไม่มีความสุขเขาก็ไม่มีความสุขอะมันแบบมันต้องแบบ ไปด้วยกันอะเออ
อืม
Emotionally strong individuals have a resiliency about
อย่างที่สองคือเขาพวกเขาเนี่ยมีความยืดหยุ่นในตัวเอง
them and bounce back quickly.
ก็คือหมายถึงว่าแบบ พอมีอะไรอารมณ์อะไรที่มันเข้ามากระทบอะแบบมันก็จะเด้งออกไปแบบแป๊บเดียวมันก็เด้งออกไปละมันง่ายดี
เออก็ มันก็เข้าหูซ้ายออกหูขวา
อือหืออ่า
ก็แบบว่ามันความรู้สึกมันก็ ไปมาเพราะว่ามันก็ผ่านไปอย่างเงี้ยเออ โอเค
อ่า อย่างที่สามก็คือ คนพวกเนี้ยก็คือเขาจะไม่เสียเวลาไปกับ การ การเขาเรียกว่าเหมือนแบบต้องมานั่ง เถียงกับปัญหาที่แบบไม่จำเป็น เพราะว่าพวกเขาเนี่ยมันเห็นว่ามันเป็นการใช้พลังงานมากและเอาพลังงาน
เออ เออเสียเวลา
ใช่ เอาพลังงานเนี้ยไปหา วิธีแก้ปัญหาหรือว่าทางออกที่มันแบบดีกว่านี้ดีกว่าเพราะไม่งั้นมันก็แบบเสียเวลาแล้วก็แบบเปลืองพลังงานด้วย อ่า อ๋อ แล้วก็ ข้อสี่ก็คือจะไม่มีการพูดถึงก็คือคนพวกนี้เขาจะไม่มีการแบบซุบซิบนินทาก็คือแบบเรื่องพวกนี้เขาจะไม่ทำเลยเพราะเขาเห็นว่า มัน ได้แต่เรื่องที่มันเป็นด้านเสียมันแบบมัน จะไปหาอะไรแบบที่มันเป็นด้านบวกจากการนินทาไม่มี
ไม่มีไม่มี
นั่นเอง แต่ว่าพวกเขาเนี่ยเลือกที่จะพูดตรงๆนะเพื่อที่ได้แบบให้คนที่เขาคุยด้วยเนี่ยแบบ มีอะไรที่มันแบบดีขึ้น หรือว่าแบบอะไรพวกนี้ด้วย
Emotionally intelligent people simply don't have the energy for toxic conversation.
แล้วก็อย่างที่บอกอันนี้ยังอยู่ในเขาเรียกว่าแบบ ก็คือเขาจะไม่เสียเวลาไปกับ เรื่องที่มันแบบไร้สาระด้วยนั่นเอง
They don't give in to peer pressure.
แล้วก็ในพูดถึงเรื่องข้อสี่ก็คือ การที่เขาเนี่ยจะไม่ให้ เขาจะไม่กดดันคู่สนทนานะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ทำให้คนอื่นแบบต้องมาคิดหนักไม่พอว่ามันแบบไม่มีความสุขด้วยอะไรแบบนี้ แล้วก็ ใน แล้วก็คือนอกจากนั้นอ่ะ เขาก็ไม่ได้แบบต้องมาทำตามคนอื่นนะคือเขาก็จะมีทางของตัวเองที่จะแบบทำอะไรแบบนี้ด้วย และในข้อที่5ก็คือ เขาเนี่ยไม่ได้แบบต้องไปสรรหา คำยินยอมหรือว่าไปขอความยินยอมจากใครหรือไปถามอะไรใครมากเพราะว่าแบบเขาคิดจะทำเขาก็ทำเลย เพราะว่าแบบจบแค่นั้นเอง
อืม
เพราะว่าถ้าเขาคิดเองทำเองได้ปุ๊บประสบความสำเร็จปุ๊บทำอะไรมันก็ประสบความสำเร็จอย่างที่เขาคิดไว้
อืม
และอย่างที่6ก็คือพวกเขารู้จักที่จะปฏิเสธเป็นก็คือแบบเขาตั้งขอบเขตไว้แล้วว่าเขา พอก็คือรู้สึกแบบ พอได้ถึงจุดนี้ละ มันจะไม่มากไปกว่านี้ละเพราะฉะนั้นก็คือ เขารู้จักที่ปฏิเสธอะไรที่แบบเขาไม่สามารถช่วยเหลือได้อย่างเต็มที่หรือว่าแบบเกินกำลังของตัวเอง
อืม
แล้วก็อย่างที่7ก็คือ พวกเขาเนี่ยไม่ได้ละทิ้ง ปัญหาหรือว่าความกังวลใจของคนอื่นแบบ ไร้เยื่อใยหรือว่าแบบทิ้งไปเฉยๆพวกเขาเนี่ยพยายามที่จะเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นอย่างแท้จริง แล้วก็ พยายามที่จะแบบพยายามอย่างที่สุดเลยนะเพื่อที่จะแบบเข้าใจไม่ได้แบบพยายามเฉยๆด้วยนั่นเอง ก็ครบ7ข้อละ
ก็ดีเนาะมีความรู้เจ็ดข้อหน่อยว่า
ใช่ใช่
คนของ เอ่อ คนที่มี EQ สูงคือยังไงแล้วประโยชน์คือยังไง มันก็ประโยชน์ก็ดีด้วยนะมันทำให้แบบชีวิตมันดีง่ายแล้วก็ ไม่ต้องเครียดอะไรมากเพราะว่ามัน
อือฮึ
เราละเพราะเราถ้าเราใส่นิสัยนี้ลงไปเจ็ดนิสัยนี้ลงไปในชีวิต มันจะพัฒนาทั่วชีวิตให้ง่ายดีดีขึ้นแล้วเราก็จะมีความสุข
อือฮึ อ่า ใช่ นั่นเอง
นะครับเสร็จจบ
โอเค อ่า